ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จ พิมพ์เล็บมือสามชั้นแข้งตุ่ม เนื้อผงจินดามณีของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาให้ชมกันองค์หนึ่งครับ ถือองค์นี้ก็เหมือนเคยละครับ เป็นองค์ที่หยิบยืมจากผู้ใหญ่ใจดีมาให้ดูมาทำคลิปพูดคุยกันนะครับ คือเบื้องต้นต้องบอกแบบนี้เลยครับ พิมพ์ทรงเนี่ยสวยงามชัดเจน มีมิติที่ต้องบอกว่าเราเห็นเนี่ยต้องสะดุดตากันเลยเพียงแต่ว่าเรื่องของ เนื้อผงจินดามณีที่มีความเหี่ยวย่นมีการงอกมีการเกิดขึ้นที่ผิวแบบนี้ครับ คือเมื่อขยายดูแล้วจะเห็นเป็นยังไงเนี่ยผมอยากชวนไปดูอยากชวนไปพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูงด้วยกัน เพียงแต่ในมุมมองของผมเนี่ยครับการที่เราเห็นการเซตตัวการหดตัวแบบนี้น่าสนใจดีผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยครับมีพระเนื้อผงเนื้อว่านเนี่ยอยู่ในมือพอสมควรเพียงแต่ว่าหลายๆคนนะครับเน้นเรื่องของตำหนิซะมาก คือไม่ได้มองเรื่องของพัฒนาการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อ ผงเนื้อว่านแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นอยากชวนไปดูด้วยกันแล้วพิจารณาไปด้วยกันมีความเห็นยังไงพูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระสมเด็จ เล็บมือพิมพ์สามชั้นแข้งตุ่มองค์นี้ครับ คือพอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงอยากบอกเหลือเกินครับว่าพระองค์นี้ดูง่ายมากเป็นพระที่สวยงามจัดจ้านจริงๆครับ คืออยากจะบอกว่าพระแบบนี้เป็นพระองค์ครูสำหรับพระเนื้อว่านสำหรับพระผงยาจินดามณีแบบนี้เลยครับ คือไม่มีเหตุผลในการที่จะ เป็นพระย้อนยุคได้เลยครับ ดูผิวพระดูการงอกดูการหดตัว ดูพัฒนาการที่ผิวเนี่ยครับ คือมันไม่มีเหตุผลอื่นแล้วครับ คือถ้าใครที่คิดต่างหรือมีข้อโต้แย้งอย่างไรเนี่ยก็พูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ คือ ผมเองกลับมองว่าแบบนี้ดูง่ายมาก ดูจัดจ้านจริงๆ แต่ถ้าใครที่มีความเห็นแตกต่างไปก็ไม่ว่ากันครับ พูดคุยกันได้ แต่ อื้อหือ อยากบอกว่า เราไม่ได้เห็นแบบนี้กันบ่อยๆครับ คือลักษณะเหมือนกับว่าเป็นข้าวตังเลยครับแบบนี้ แต่นี่เราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูง เราขยายเนื้อพระจัดจ้าน ขยายมากๆ มาดูเราได้เห็นสีเข้มสีอ่อน ดูความไม่เรียบที่ผิวเห็นไหมครับ ดูรอยเหนอะหนะที่เกิดขึ้น คือองค์ประกอบความเก่าแบบนี้มัน โอ้โห มันชัดเจน มันง่ายมากเลยครับ มันดูง่ายจริงๆ คือใครที่มีลองเอามาเทียบลองเอามาดูครับว่า เนื้อผงว่านยาเนี่ยได้เห็นแบบนี้ไหม คือดีใจกับผู้ใหญ่ท่านนี้จริงๆอะครับว่าโอ้โหทำไมถึงได้มีพระระดับนี้อยู่ในมือเยอะจังเลย คือก็ต้องยอมรับอะครับว่า แบบนี้เนี่ยมันชัดเจน ผมเองก็หาเก็บหาสะสมอะครับ นานๆจะได้เจอครับ เจอนี่ก็ต้องรีบเอามาทำคลิปแล้วอะครับ แต่ว่าโอ้โหของพี่ท่านนี้นี่ อื้อหือ สุดจะบรรยายจริงๆเลยครับ หยิบมาให้ดูแต่ละองค์นี่ โอ้โห ชัดเจน จัดจ้านมากๆ คือการงอกเกิดขึ้นแบบนี้ ผิวพระแบบนี้เหมือนอะไรครับ โอ้โห คือ ผิวที่เราได้เห็นแบบนี้ มันคือธรรมชาติที่อยากบอกว่าติดตาไว้เลยครับ เอาไปเปรียบเทียบได้เลย คือวันนี้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัย เราจะมาหยีด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ไปเพื่ออะไรครับ มันเห็นชัดเจนขึ้นแบบนี้ เราก็เอาพระเก่า กับพระใหม่มาเปรียบเทียบกัน หรือใครที่มั่นใจว่าพระเก่าได้อายุ ท่านก็ต้องเห็นความชัดเจนมากกว่านี้ คือเห็นมากกว่านี้ก็ยินดีด้วยครับผม แต่ถ้ามันตึง มันเรียบ มันมัน มันไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ มีเหตุผลเดียวครับ พระใช้ศึก พระถู พระผ่านการใช้มามาก อันนั้นก็ต้องพิจารณาให้มากขึ้นไปอีกครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นพระเก็บธรรมชาติ พระไม่ได้ใช้ เราจะต้องเห็นองค์ประกอบความเก่า เราจะต้องเห็นการงอก เราจะต้องเห็นความไม่เรียบที่ผิวแบบนี้เห็นไหมครับ ว่า ชัดเจนจัดจ้าน เนี่ยครับดู อื้อหื คือไม่รู้จะ หาคำอะไรมาเปรียบเทียบอะครับคือถ้าเป็นพระผมแบบนี้โอ้โหองค์นี้ผมแขวนนอกเชือกโชว์แน่นอนครับ ผมมีแบบนี้ผมไม่ลังเลเลย เพียงแต่ว่าก็สายนู้นผมไม่ค่อยมี นะครับมีก็เนี่ยแหละครับยืมมาขอความรู้มันชัดมากอะครับนึกว่าเป็นองค์ครูคือถ้าผมเห็นแบบนี้ที่ไหนเนี่ยโอ้แบบนี้ผมต้องกำแล้วครับ มั่นอกมั่นใจได้เลยว่าแบบนี้เป็นพระเก่าพระได้อายุแน่นอน ก็ท่านอื่นมีความเห็นยังไงก็พูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ดูการงอกดูการเซตตัวของเขาที่ต้องบอกว่า โอ้โหสวยงามชัดเจนครับ ใครถ้าอยาก หาพระเก่าไว้บูชา มองหาพุทธคุณในพระเครื่องผมแนะนำว่าให้หาพระที่มีกายภาพแบบนี้ครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแบบนี้เป็นพระเก่าได้อายุ ไม่ใช่พระงานฝีมือ คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่มีทางเกิดขึ้นได้แบบนี้ครับการงอกของเขามันจะไม่มีให้เราเห็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้ดูแค่กล้อง สิบเอ็กซ์ เราขยายมาจัดๆเราดูการเปลี่ยนแปลงเราดูธรรมชาติของเขา นะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากมุมมองไว้แบบนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่บุญได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ